พี่น้องสวัสดีจ้า สุผู้สุคนพี่น้อง ไปทำงานพี่น้องล็อกดาวน์รอบสองจ้าพี่น้อง ล็อกดาวน์รอบสองเรียบร้อยเลยจ้าบัดนี้ ห้ามออกจากบ้านสามทุ่มฮอด สามทุ่มฮอดตีห้าพี่น้อง ตายพี่น้อง มีผลหยังวะติมีจ้าพี่น้อง มีมากเลยจ้า ปิดหมดทุกร้านปิดหมดหัว มีแต่ นัว Lebensmittel พี่น้อง จ้ารอรถเมล์พี่น้อง ป้ายรถเมล์ก็ห้ามใส่ ผ้าปิดปอกปิดปากหมดจ้าพี่น้องแย่พี่น้องแย่เรียบ จ้ารถรถแล่นวุ่นฟ้าวกลับผู้ใดสิฟ้าวไปซื้อหยังก็ฟ้าวไปซื้อจ้า แต่ตอนฉันไปเฮ็ดงานงวดแรกหั้นมีใบ มีใบมีเอกสารทุกอย่างจ้าแต่ว่าตอนนี้บ่มีจ้าพี่น้อง มีใบมีเอกสารอัน รับรองว่าออกจากบ้านจักโมงจักยามเนาะจ้าพี่น้องเนาะว่าเราทำงาน บัดนี้บ่ได้พี่น้องบัดนี้ สามทุ่มห้ามหมดเลยจ้าพี่น้อง ร้านค้าร้านเสื้อผ้าร้านหยังปิดหมดเมื่อกี้มีคนย่างมาพี่น้องฉันเลยปิดกล้องไว้ฉันก็เลยมาใส่ผ้าปิดจมูกพี่น้อง สรุป เยอรมัน ตายวันละสามร้อยยี่สิบสี่คนพี่น้องฉันฟังข่าวเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะ ฉันฟังข่าวเมื่อคืนสลดใจเนาะเสีย เสียใจกับผู้เพิ่นอัน เสียชีวิตเนาะพี่น้องเฮาก็บ่อยากให้ เฮาก็บ่อยากให้อันเกิดขึ้นกับพี่กับน้องเฮาเนาะพี่น้องเนาะสลดมากเลยพี่น้อง สลดมากเลยจ้า สลดมากเลย เตรียมพร้อมเรียบร้อยจ้าพี่น้องในเมืองสิ ใส่อันนี้หมดเลยให้ใส่หน้ากงหน้ากากหมดเลยพี่น้องฉันย้านจ้าพี่น้อง ย้านมากเลยจ้าโอเคจ้าเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งตอนหลังเลิกงานเนาะตอนนี้ฉันจะไปเฮ็ดงานพี่น้องพี่น้องเลิกงานสองทุ่มจ้า บ่มีคนพี่น้อง กลับบ้านพี่น้อง โชคดีตัวยังมีรถบัสพี่น้อง ตายตาย สามทุ่มพี่น้องฮอดห้าตีห้า ห้ามออกจากบ้านจ้า เงียบเหงาไหมคะ ประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์เนาะจ้าร้านค้าร้านหยังน่ะปิดเบิดพี่น้อง เบิ่งเอาจ้า
สามนาทีจ้ะ
ไฟเขียวพี่น้องหรือรถไปแล้วก็บ่จักเห็นคันหนึ่งอยู่เมื่อกี้นี่สามสิบเจ็ด บ่มีคนขึ้นพี่น้อง อันนั้นก็รถล้างพี่น้อง รถล้านแลนอีกไปเมืองหนึ่งจ้ามาบวกพี่น้อง มาบวกไกเซอร์โฮฟไกเซอร์พี่น้อง พี่จ้าฉันเฮ็ดงานอยู่นี่ ยังมีคนเฮ็ดงานอยู่จ้า เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี่เฮ็ดจั่งใดไทเฮา แต่ว่าร้าน Apotheke ร้านขายยาร้านหยัง ไอ้นั่นอยู่ เปิดอยู่จ้าร้านขายยาร้านขายอาหาร เปิดอยู่แต่ว่าบ่มีอาหารดอกพี่น้องแพงขึ้นจ้า กระเทียมสมัยตะกี้เก้าสิบเก้าเซนต์ ตอนนี้ยูโรกว่าๆพี่น้องเบิ่งพี่น้อง ตายแล้วในเมืองจ้าพี่น้อง จะล้อรถจ้าพี่น้อง โอเคนะจ้าฉันสิอัปเดตให้เบิ่ง เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไงจ้า โชคดีจ้าหม้องเฮ็ดงาน หม้องเฮ็ดงานมันมานี่พอดีเลยลงเอ้ยออกจากประตูหันก็ มาหารถนี่จ้า เห็นว่าสองนาทีฉันเห็นมันไปแล้วเมื่อกี้นี่ว่ามันมีคนขึ้นยังวะ พี่น้องรถฉันมาแล้วไปขึ้นรถกันจ้าพี่น้องเมียบ้านเฮาบัดนี้ ให้มันฮอดบ้านก่อน สามทุ่มเนาะพี่น้องเนาะ จ้าโอเคจ้า ในรถจ้าบ่มีคนพี่น้องบ่มีคนเลย อยู่นี่สามคนพี่น้อง แต่ย้านบ่จ้า